สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆเด้อ พบกับช่องพ่อใหญ่สาย ยูทูป พ่อใหญ่สายอบตเด้อพี่น้องเด้อ เออมื้อนี้พ่อใหญ่สายก็ได้วาระมื้อนี้ได้ไปประชุมสภา เอ่อตำบลครับสภาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครับประชุมสภาสมัยสามัญครับเดือนนี้ถือว่าประชุมสองเทื่อครับพี่น้องเนาะ อ้าวก่อนพบก่อนพ้อกับ การ เว้าการจาเนาะพี่น้องเนาะเอออย่าลืมก่อนเบิ่งก่อนชมพ่อใหญ่สายสาธยายจักหน่อยพี่น้องเนาะขอ ขอบคุณพี่น้องที่เข้าเบิ่งที่มาเบิ่งมาชมหรือมาเบิ่ง เอ่อช่อง YouTube คลิปพ่อใหญ่สายเอ่อ YouTube เอ่อปัจจุบันนี้พ่อใหญ่สายก็เป็นสมาชิกอบต ตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากเด้อพี่น้องเด้อ เอองานก็คือรับใช้พี่ใช้น้องแล้วครับได้เป็นตัวแทนของหมู่เอ่อบ้าน พ่อใหญ่สายแล้วก็ถือว่า ก็เฮ็ดถึงที่สุดเด้อพี่น้องเนาะซอยตามอัตภาพตามกำลังตามหน้าที่ เอ่ออบตเฮ็ดอีหยังอบตก็คือ เอ่อดูแล เกี่ยวกับงานด้านการพัฒนาแล้วครับพี่น้องน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างหนทางบ่ดีนะครับคือมื้อนี้มันก็ถือว่า ถนนหนทางก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องเออถนนทางน้ำก็ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเนาะเออด้านพัฒนา เออบ่มันก็บ่ต่างกันกับฝ่ายท้องที่เพิ่นเออคนละอย่างกันเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่สายก็ ถือว่าเฮ็ดเต็มที่ได้เข้ามีโอกาสพี่น้องให้โอกาสให้มารับใช้แล้วก็ถือว่าซอยตามกำลังตามแรงใจนี่ล่ะพี่น้อง เอออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องานพัฒนาพ่อใหญ่สายก็สิสรรหานี่ล่ะด้านคลิปด้านช่อง YouTube พ่อใหญ่สายก็สรรหา เอ่อเรื่องงบประมาณต่างๆล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็สิ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เฮ็ดได้เนาะด้าน ของงบประมาณจากสภามา ซอยชุมชนบ้านของเฮาเอ่อผู้ใดมีหน้าที่เป็นตัวแทนของ บ้านนั้นๆก็คงจะบ่ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะเอ่อพ่อใหญ่สายก็คือคือเหมือนเหมือนกันกับพี่น้องนะกับอันเพื่อนๆนั่นแหละครับ ปัจจุบันนี้ธรรมดาพ่อใหญ่สายก็เป็นเกษตรกรล่ะครับเกษตรกร ทำมาหากินทำไร่ทำสวนครับเฮ็ดสวนยางสวนปาล์มนะพี่น้อง เออได้เมื่อได้รับโอกาสจากพี่จากน้องเพิ่นก็เปลี่ยนสถานะให้จากเกษตรกรว่าซั่นพี่น้อง เป็นข้าราชการการเมืองท้องถิ่นผู้เด้อพี่น้องข้าราชการว่าซั่นข้าราชการการเมืองท้องถิ่น เออข้าราชการ เออแต่อีกบ่โดนดอกพี่น้องเนาะเพิ่นพี่น้อง เอ่อ ยกฐานะให้เด้ยกฐานะให้เพราะว่าจากเกษตรกรแต่แน่ๆก็คือขวัญใจเกษตรกรคือเก่าแล้วพี่น้องทำมาหากินคือเก่าเป็นอบตบ้านนอกอบตจนๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น อาชีพของเฮามันก็ต้องเฮ็ดไปเออ เออบ่ได้หยุดนิ่งเอ่อต้องเฮ็ดกินต้องพัฒนาไปนำพัฒนาสังคมพัฒนาตัวเองไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อก็เมื่อมีโอกาสแล้วก็ซอยตามอัตภาพตามแรงใจตามแรงกายนั่นแหละครับ เอ่อเพราะว่า เอ่อ ด้านสังคมด้านกีฬาด้านวัฒนธรรมหรืออิหยังก็แล้วแต่คลิปของพ่อใหญ่สายนี่ก็สรรหา ทุกสิ่งอย่างเอามาฝากพี่ฝากน้องเป็น ด้านน้ำวัดน้ำวาน้ำ ถนนหนทางนั่นแหละครับพี่น้องจะเอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคือเก่าเด้อจังใดก็ขอแรงใจเด้อเพื่อนเพื่อน เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือ เอฟ ซี ผู้ใจ ผู้ใหม่ผู้จะลงเข้ามาเห็นพ่อใหญ่สายแล้วเบิ่งให้แล้วก็ ก็ ขอแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ กดบักกระดิ่งบักกะโลงกด ซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ เอออีกสองปีนิดๆครับเดือนเอ่อพฤศจิกาเนี่ยก็ ครบสองปีที่ได้รับโอกาสมาพี่น้องเลือกให้มารับใช้ละ มันนี้ก็เหลืออีกสองปีข้างหน้าก็เบิดวาระละพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากลูกฝากหลานถ้าผู้ใดอยาก เล่นการเมืองอยากลงการเมืองอยากเป็นอบตอบตหรือทำงานอยากเป็น เอ่อตัวแทนของพี่ของน้องก็ทำความดีไว้เด้อพี่น้องเด้อลูกหลานเอ่อทำความดีไว้ เอ่อซอย สังคมซอยตั้งแต่พี่ละด้านพัฒนานำผู้ใหญ่บ้านนำผู้ซอยนำชาวบ้านเพิ่นละครับซอยเอ่อเฮ็ดตามกำลังเฮานั่นแหละ มีเมื่อมีโอกาสก็ พี่น้องก็จะเห็นเออเพิ่นก็บ่มองเห็นเฮาก็ อยากแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เท่านั้นแหละครับคันบ่ไปใช้สิทธิ์ก็อยากลงอยากเป็นอบตอยากเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ ลงบ่ได้เด้อครับถูกตัดสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับครับฝากลูกฝากหลานฝากน้องฝากนุ่งผู้ เอ่อคนรุ่นใหม่เอ่อเมื่อมีหามีโอกาสก็อยากมาพัฒนาหมู่บ้านของเฮาก็อยากลงอบตอบตอยากลงผู้ใหญ่บ้านก็ยังก็แล้วแต่เอ่อผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ ก็อย่าลืมอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั่นแหละครับถ้าเฮาบ่ไปใช้สิทธิ์ก็ถือว่าอาจจะถูกตัดสิทธิ์นะพี่น้องเนาะ เอ่อพ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังไรดอกครับมื้อนี้ก็ขอกราบ เอ่อ ขอบอกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เออเพื่อนเก่าที่ ให้โอกาสให้มาเบิ่งเอ่อคลิปเบิ่งหยังให้พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ เออจังใดก็ คือเก่านั่นละพ่อใหญ่สายก็ยังเอ่อยังเป็น อบตคือเก่ายังอยู่บ้านของเฮานี่ละก็ซอยกัน เอ่อสังคมตาม กำลังแรงใจนั่นละกำลังกายละครับสำหรับครับหากมาเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดกระโหลงพ่อใหญ่สายด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละครับมื้อนี้ไปประชุมครับประชุมสวัสดีครับ